ความพินาศและความตั้งขึ้นใหม่แห่งพุทธเกษตรนั้นพึงทราบดังนี้ ก็ในสมัยที่กัปพินาศด้วยไฟแรกทีเดียวมหาเมฆหลังกัปตั้งขึ้นยังฝนใหญ่หาหนึ่งให้ตกทั่วแสนโกฏจักรวาลมนุษย์ทั้งหลายดีใจนำเอาพืชทั้งปวงไปหว่านแต่ครั้นข้าวกล้าทั้งหลายงอกขึ้นพอโคกัดกินได้เมฆนั้นก็ร้องเป็นเสียงลาไม่ยังฝนให้ตกแม้แต่หยดเดียว ฝนเป็นอันขาดไปในกาลนั้นซึ่งเป็นการที่พระผู้มีพระภาคทรงหมายถึงตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้นมีอยู่ซึ่งเป็นสมัยที่ฝนไม่ตกหลายปีหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีดังนี้ สัตว์ทั้งหลายผู้อาศัยฝนเป็นอยู่ก็ทำกาละไปเกิดในพรหมโลกเทวดาจำพวกที่อาศัยดอกไม้และผลไม้เป็นอยู่ก็จุติไปเกิดในพรหมโลกด้วย ครั้นการนานไกลล่วงไปโดยการขาดฝนอย่างนั้น น้ำในที่นั้นๆก็ถึงซึ่งความสิ้นไปทีนี้ปลาและเต่าทั้งหลายก็ค่อยๆทำกาละไปเกิดในพรหมโลกบ้าง แม้พวกสัตว์นรกด้วยอาจารย์พวกหนึ่งว่า ในสัตว์เหล่านั้นพวกสัตว์นรกย่อมพินาศเพราะความปรากฏเกิดขึ้นแห่งศูนย์ดวงที่เจ็ด มีปัญหาว่าเว้นฌานเสียความเกิดในพรหมโลกหามีได้ไหมและบรรดาสัตว์ที่กล่าวมานั้นลางพวกก็ถูกความขาดอาหารบีบคั้นลางพวกก็ยังอภัพที่จะบรรลุฌานได้สัตว์เหล่านั้นจะเกิดในพรหมโลกนั้นได้อย่างไรมีคำแก้ว่า สัตว์เหล่านั้นเกิดในพรหมโลกได้ด้วยอำนาจฌานที่ตนไปได้ในเทวโลกเจียงอยู่พวกกามาพจรเทพเหล่าที่ชื่อว่าโลกพยุหะ ทราบว่าโดยล่วงไปแสนปีความสิ้นกัปจากมีก็ปล่อยเสียนสยายผมน้ำตานองหน้าเช็ดน้ำตาด้วยมือนุ่งผ้าแดงทรงเพศแห่งบุคคลผู้มีรูปพิกลยิ่งนักเที่ยวร้องบอกไปในถิ่นมนุษย์อย่างนี้ว่าชาวเราเอ๋ยชาวเราเอ๋ย แต่นี่ล่วงไปแสนปีความสิ้นกัปจากมีละโลกนี้จากพินาศมหาสมุทรเล่าก็จากแห้ง มหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุก็จากถูกไฟไหม้พินาศความพินาศจากมีกระทั่งพรหมโลกชาวเราเอ๋ย ท่านทั้งหลายจงเจริญเมตตาจงเจริญกรุณาจงเจริญมุทิตาจงเจริญอุเบกขาเถิด จงบำรุงมารดาจงบำรุงบิดาจงเป็นผู้อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเถิด ได้ฟังคำของโลกพยุหเทพเหล่านั้นแล้ว พวกมนุษย์และภูมิเทวดาโดยมากเกิดความสลดใจมากก็เป็นผู้มีจิตอ่อนโยนกะกันและกัน หาการทำบุญทั้งหลายมีเมตตาเป็นอาทิ จึงไปเกิดในเทวโลกได้บริโภคทิพยสุธาโภชแล้วทำบริกรรมในวายโยกสิณจึงได้ฌานในเทวโลกนั้นส่วนสัตว์อื่นจากนั้นก็ไปเกิดในเทวโลกได้ด้วยอปราปริยเวทนียกรรม เจงอยู่ชื่อว่าสัตว์ผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารที่ปราศจากอปราปริยเวทนียกรรมย่อมไม่มี แม้สัตว์เหล่านั้นก็ย่อมได้ฌานในเทวโลกนั้นนั้นได้เหมือนกันสัตว์แม้ทั้งปวงย่อมเกิดในพรหมโลกได้ด้วยอำนาจฌานที่ตนได้ในเทวโลกดังนี้แล อันหนึ่งต่อแต่ฝนขาดล่วงกาลไปนานไกลศูนย์ดวงที่สองก็เกิดปรากฏขึ้นจริงอยู่ ข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นมีอยู่ดังนี้เป็นอาทิ สัตตาสุริยสูตรบัณฑิตพึงให้พิสดารเถิดก็เลยครั้นศูนย์ดวงที่สองนั้นเกิดปรากฏขึ้นแล้ว การตอนกลางคืนตอนกลางวันก็ไม่ได้รู้กันเลยศูนย์ดวงหนึ่งขึ้นดวงหนึ่งตกโลกมีความร้อนจากศูนย์ไม่ได้ขาดระยะเลย และในกาวินาศกศูนย์หามีสุริยเทพบุตรเหมือนดังที่มีในปกติศูนย์ไม่ในศูนย์สองอย่างนั้นเมื่อปกติศูนย์ยังเป็นไปอยู่ก้อนเมฆบ้างเปลวควันบ้างยังลอยอยู่ในอากาศครั้นกับวินาศศูนย์เป็นไปท้องฟ้าเป็นปราศจากควันและก้อนเมฆสายราวกาวงแว่นเว้นเป็นจากมหานาทีแล้ว น้ำในที่ทั้งหลายมีแม่น้ำน้อยที่เหลือเป็นต้นแห้งหมด แต่นั้นไปอีกล่วงกาลนานไกลศูนย์ดวงที่สามก็เกิดปรากฏขึ้นเพราะความเกิดปรากฏขึ้นแห่งศูนย์ดวงที่สามไรเล่าแม้มหานาทีก็แห้ง แต่นั้นไปอีกล่วงกาลนานไกลศูนย์ดวงที่สี่ก็เกิดปรากฏขึ้น เพราะความเกิดปรากฏขึ้นแห่งศูนย์ดวงที่สี่ไรเล่ามหาสาทั้งเจ็ดนี้คือสะสีหปาตนะสะหงสปาตนะสะกนบุตกะสารัตการสะอโนดาตสัจทันสะกุณาละอันเป็นต้นน้ำมหานาทีในหิมพานต์ก็แห้ง แต่นั้นไปอีกล่วงกาลนานไกลศูนย์ดวงที่ห้าก็เกิดปรากฏขึ้นเพราะความเกิดปรากฏขึ้นแห่งศูนย์ดวงที่ห้าไรเล่าน้ำในมหาสมุทรแม้พอเปียกข้อองคุลีก็ไม่เหลืออยู่โดยลำดับ แต่นั้นไปอีกล่วงกาลนานไกลศูนย์ดวงที่หกก็เกิดปรากฏขึ้นเพราะความเกิดปรากฏขึ้นแห่งศูนย์ดวงที่หกไรเล่าสกลจักรวาลก็เกิดเป็นควันกลุ่มไป เช่นอย่างเพราะควันและจักรวาลนี้เป็นฉันใด แม้แสนโกฏจักรวาลก็เป็นฉันนั้นแต่นั้นไปอีกล่วงกาลนานไกลศูนย์ดวงที่เจ็ดก็เกิดปรากฏขึ้นเพราะความเกิดปรากฏขึ้นแห่งศูนย์ดวงที่เจ็ดไรเล่าสกลจักรวาลก็ลุกพรึบขึ้น พร้อมทั้งแสนโกฏจักรวาลแม้ยอดเขาสิเนรุทั้งหลายต่างโดยขนาดมียอดที่สูงหนึ่งร้อยยอดเป็นต้นก็ละลายหายไปในอากาศนั่นเอง เปลวไฟนั้นลุกขึ้นไปติดเทวโลกชั้นจตุมหาราชเผาวิมานทองวิมานแก้ววิมานเพชรพลอยในชั้นจตุมหาราชนั้นสิ้นแล้วก็ติดภพดาวดึงส์ โดยวิธีนั้นแลมันติดกระทั่งถึงภูมิปฐมฌาน เผาพรหมโลกทั้งสามชั้นในภูมิปฐมฌานนั้นแล้วจนชั้นอภัสราจึงหยุด เปลวไฟนั้นสิ่งที่เป็นสังขารแม้ประมาณสักอนูหนึ่งยังมีอยู่เพียงใดก็ไม่ดับเพียงนั้นต่อสิ้นสังขารทั้งปวงจึงดับไปไม่ให้อะไรเหลือแม้แต่เถ้า ดังเปลวไฟที่ไหม้เนยใสและน้ำมันฉะนั้นอากาศเบื้องบนกับอากาศเบื้องล่างก็เกิดมืดมิดเป็นอันเดียว ต่อมาล่วงกาลนานไกลเมฆใหญ่ตั้งขึ้นทีแรกยังฝนฝอยๆให้ตกลงมายังฝนให้ตกโดยหยาดน้ำขนาดก้านบัวขนาดไม้เท้าขนาดสากและขนาดลำตาลเป็นอาทิอยู่โดยลำดับ ยังที่ที่ไฟไหม้ทั้งปวงในแสนโกฏจักรวาลให้เต็มแล้วจึงหายไป ลมอุ้มน้ำนั้นไหวข้างล่างและทางขวางทำจนเป็นก้อน น้ำก้อนนั้นกลมเช่นกับหยาดน้ำในใบบัวหากมีคำถามว่า ลมทำกองน้ำใหญ่ปานนั้นให้เป็นก้อนได้อย่างไรคำแก้พึงมีว่า ทำได้โดยน้ำเปิดช่องให้จึงอยู่น้ำนั้นย่อมให้ช่องแก่ลมนั้นในที่นั้นๆน้ำนั้นถูกลมปั้นทำให้เป็นก้อนอยู่อย่างนั้นก็ค่อยเหือดไปงวดลงข้างล่างโดยลำดับ ครั้นน้ำงวดลงงวดลงพรหมโลกก็เกิดปรากฏขึ้นในที่ที่เคยเป็นพรหมโลก และเทวโลกทั้งหลายก็เกิดปรากฏขึ้นในที่ที่เคยเป็นกามาวจรเทวโลกที่ชั้นข้างบน แต่ครั้นงวดลงมาถึงที่ที่เคยเป็นแผ่นดินแต่ก่อนลมแรงก็เกิดขึ้นลมนั้นกั้นน้ำนั้นไว้ทำไม่ให้ระบายได้ไปได้ ดังน้ำอยู่ในกระบอกกรองที่คนปิดช่องไว้ฉะนั้น น้ำอันมีรสหวานถึงซึ่งความเหือดไปทำให้เกิดม้วนดินเป็นฝาขึ้น ม้วนดินนั้นเป็นสิ่งที่ถึงพร้อมด้วยสีและถึงพร้อมด้วยกลิ่นรส ดังหน้าข้าวปลาหญ้าที่หงไม่ใช้น้ำเลยฉะนั้น ก็ในการนั้นสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดอยู่แต่แรกในอภัสรพรหมโลกจุติจากอภัสรพรหมโลกนั้นเพราะสิ้นอายุบ้างเพราะสิ้นบุญบ้างเกิดในโลกนี้เป็นอุปปาติกะพรหมสัตว์เหล่านั้นเป็นผู้มีแสงในตัวท่องเที่ยวไปในท้องฟ้าได้เขาทั้งหลายได้ลิ้มง้วนดินนั้นเข้าก็เกิดหืนกระหายลงมือกินเป็นคำๆโดยในที่กล่าวในอคัญญสูตรนั้นแลอยู่มาแสงในตัวของเขาทั้งหลายอันตรธานไปความมืดก็มีขึ้น เขาทั้งหลายเห็นมืดเข้าก็กลัว ตอนนั้นดวงศูนย์ห้าสิบโยชน์เต็ม อันยังความกลัวให้หายแล้วยังความกล้าให้เกิดแก่สัตว์เหล่านั้นใดเกิดปรากฏขึ้น เขาทั้งหลายเห็นดวงสูงนั้นแล้วก็ตื่นเต้นดีใจว่า พวกเรากลับได้แสงสว่างแล้วพาการตั้งชื่อดวงสว่างนั้นว่าศูนย์นั่นเอง เพราะคำที่เขาทั้งหลายกล่าวกันว่าดวงสว่างอันยังความกลัวของพวกเราที่กลัวอยู่แล้วให้หายยังความกล้าให้เกิดโผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้น ดวงสว่างนั่นจงชื่อศูนย์เถิดดังนี้ อยู่มาครั้นศูนย์ทำความสว่างในกลางวันแล้วอัสดงไป เขาทั้งหลายก็คร่ำครวญว่าพวกเราได้แสงสว่างดวงใดเล่า แสงสว่างดวงนั้นของเราก็มาหายไปเสียแล้ว ก็เกิดความกลัวกันขึ้นมาอีกพวกเขาได้แต่คิดรำพึงกันไปว่า จะเป็นการดีนะหากว่าพวกเราได้แสงสว่างอีกดวงหนึ่ง ดวงจันทร์ห้าสิบโยชน์ยอนหนึ่งราวกะรู้ใจของพวกเขาก็เกิดปรากฏขึ้นพวกเขาได้เห็นดวงจันทร์นั้นยิ่งตื่นเต้นยินดีนัก พาการตั้งชื่อดวงจันทร์นั้นว่าจันทะนั่นเองเพราะคำที่พวกเขากล่าวกันว่า ดวงสว่างนั่นราวกะรู้ฉันทะของพวกเราโผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นดวงสว่างนั่นจึงชื่อว่าจันทะเถิดดังนี้ ครั้นจันทร์ศูนย์เกิดปรากฏอย่างนั้นแล้วดวงดาวนักษัตริย์ทั้งหลายก็เกิดปรากฏขึ้น จำเดิมแต่นั้นกลางคืนกลางวันก็รู้กันขึ้นและเดือนกึ่งเดือนฤดูปีก็รู้กันขึ้นโดยลำดับ อันหนึ่งในวันที่จันทร์ศูนย์เกิดปรากฏขึ้นนั่นเองภูเขาสิเนรุภูเขาจักรวาลและภูเขาหิมพานต์ก็เกิดปรากฏขึ้น ก็เลภูเขาทั้งสามนั้นเกิดปรากฏขึ้นในวันเพ็ญเดือนผักคุณะ ไม่ก่อนไม่หลังกันเลยทีเดียวถามว่าเป็นอย่างไรแก้ว่าเมื่อข้าวฟ่างสุกฟองขึ้นสู้เดียวเท่านั้น ลางแห่งก็ปูดขึ้นลางแห่งก็บุ๋มลงลางแห่งก็เรียบเรียบฉันใดสิ่งเหล่านั้นตรงที่ที่สูงขึ้นไปมันก็เป็นภูเขาที่ลุ่มลึกลงไปก็เป็นสมุทรที่ราบเรียบก็เป็นทวีปอย่างนั้นเหมือนกัน อยู่มาเมื่อสัตว์เหล่านั้นกินง้วนดินไปลางพวกมีผิวพรรณงามลางพวกก็มีผิวพรรณทรามไปตามลำดับ ในสองพวกนั้นพวกผิวพรรณงามเหยียดหยามพวกผิวพรรณทรามเพราะการเหยียดหยามการเป็นปัจจัยง้วนดินนั้นเล่าก็หายไปสะเก็ดดินเกิดปรากฏขึ้น ต่อมาโดยในนั้นแหละแม้สะเก็ดดินนั้นก็หายไปอีกเล่าเครือดินเกิดปรากฏขึ้นโดยในเดียวกันนั้นแม้เครือดินก็หายไปเสียอีกข้าวสาลีที่ไม่ต้องหุงด้วยไฟฟืนเป็นเมล็ดข้าวสารไม่มีรำไม่มีแกลบมีกลิ่นหอมเกิดปรากฏขึ้น ตอนนั้นภาชนะทั้งหลายก็เกิดขึ้นแก่สัตว์เหล่านั้นพวกเขาบรรจุข้าวสาลีลงในภาชนะแล้วตั้งไว้ที่หลังแผ่นดินเปลวไฟลุกขึ้นหุงข้าวสาลีนั้นเองแหละมันก็เป็นข้าวสวยเช่นดังดอกมะลิทีเดียวเกศด้วยแกงหรือกับก็ตามหามีแก่ข้าวนั้นไม่สัตว์ทั้งหลายใครจะกินข้าวมีรสใดๆมันก็เป็นข้าวมีรสนั้นนั่นเอง เมื่อสัตว์เหล่านั้นกินอาหารหยาบนั้นเข้าไปแต่นั้นมูตรและกรีดก็เกิดมาที่นี้ปากแผลก็แตกออก เพื่อประโยชน์แก่การถ่ายมูตรและกรีดนั้นของสัตว์เหล่านั้นความเป็นชายจึงเกิดปรากฏขึ้นแก่คนผู้ชายความเป็นหญิงก็เกิดปรากฏขึ้นแก่คนผู้หญิงด้วย นายชายและหญิงนั้นว่ากันว่าผู้หญิงจ้องดูผู้ชายและผู้ชายก็จ้องดูผู้หญิงเกินเวลาไป เพราะการจ้องดูกันเกินเวลาเป็นปัจจัยความเร่าร้อนทางกามก็เกิดขึ้นแก่สัตว์เหล่านั้น แต่นั้นก็เสพเมถุนธรรมกันเพราะการเสพอสัทธรรมเป็นปัจจัยพวกเขาถูกท่านพวกนักปราชญ์ดำหนิเอาเบียนเอาก็ปลูกเรือนขึ้นเหตุจะปกปิดอสัทธรรมนั้น สัตว์เหล่านั้นอยู่ครองเรือนไปโดยเยี่ยงอย่างสัตว์ชาติเกียจคร้านผู้ใดผู้หนึ่งเข้าจึงทำการสะสมไว้โดยลำดับตั้งแต่นั้น ทั้งรำทั้งแกลบก็หุ้มข้าวสารแม้ที่ที่เกี่ยวแล้วก็ไม่กลับงอกขึ้นอีกพวกเขาจึงประชุมปรับทุกข์กันว่าผู้เจริญทั้งหลาย ธรรมลามกเกิดปรากฏขึ้นในหมู่สัตว์เสียแล้วล่ะหนอ พวกเราแต่ก่อนเป็นสัตว์มโนมัยดังนี้เป็นอาทิ ธรรมทั้งปวงพึงให้พิสดารโดยในที่กล่าวในอคัญญสูตรเถิดแต่นั้นพวกเขาจึงปักปันแดนกันอยู่มาสัตว์ผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาส่วนของผู้อื่นที่เจ้าของไม่ได้ให้เข้าพวกเขาต่อว่าสัตว์ผู้นั้นสองครั้งในครั้งที่สาม จึงประหารเอาด้วยอาวุธมีฝ่ามือก้อนดินและต้นไม้เป็นต้น ครั้นการลักทรัพย์การติดโทษการพูดเท็จและการจับท่อนไม้เกิดขึ้นอย่างนั้นแล้วพวกเขาจึงประชุมคิดกันว่าถ้ากระไร เราทั้งหลายพึงสมมุติสัตว์ผู้หนึ่งขึ้นในเราทั้งหลายสัตว์ผู้ใดเล่าพึงตำหนิผู้ควรตำหนิพึงติโทษผู้ควรติโทษพึงขับไล่ผู้ควรขับไล่ได้โดยถูกต้องอันหนึ่งเราทั้งหลายจักเพิ่มให้ซึ่งส่วนแห่งข้าวสาลีแก่สัตว์ผู้นั้นอย่างนี้ ก็แลในสัตว์ทั้งหลายที่ทำความตกลงกันอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้แหละเป็นพระโพธิสัตว์ในกาลนี้ก่อนสมัยนั้น ทรงเป็นผู้มีรูปงามกว่าใครเป็นขวัญตายิ่งกว่าใครและเป็นมเหสัก ยิ่งกว่าใครใบบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยพุทธิสามารถจะทำนิคหะและปัคหะ เขาทั้งหลายจึงเข้าไปหาท่านอ้อนวอนแล้วสมมุติขึ้น พระโพธิสัตว์นั้นปรากฏโดยพระนามสามคือพระนามว่ามหาสมมติเพราะเป็นผู้ที่มหาชนนั้นสมมติขึ้นพระนามว่ากษัตริย์เพราะทรงเป็นเจ้าเป็นใหญ่แห่งเกษตรทั้งหลายพระนามว่าราชา เพราะทรงยังผู้อื่นให้ยินดีโดยธรรมสม่ำเสมอกัน ก็ตำแหน่งใดนับเป็นตำแหน่งอัจฉริยะในโลกพระโพธิสัตว์เจ้านั่นเองทรงเป็นอธิบุรุษในตำแหน่งนั้นแล ครั้นวงกษัตริย์ยกพระโพธิสัตว์เป็นต้นเดิมก่อตั้งขึ้นอย่างนั้นแล้วแม้วรรณะทั้งหลายมีพราหมณ์เป็นต้นก็ก่อตั้งขึ้นโดยลำดับ ในกัปสี่นั้นแต่มหาเมฆหลามกัปไปจนถึงเปลวไฟขาดนี้เป็นอสงไขยหนึ่งเรียกว่าสังวัตกัป แต่เปลวไฟผลาญกลับขาดไปจนถึงมหาเมฆก่อเกิดที่ยังแสงโกฏจักรวาลให้เต็มนี่เป็นอสงไขยที่สองเรียกว่าสังวัตตายีกัป แต่มหาเมฆก่อเกิดไปจนถึงความเกิดปรากฏขึ้นแห่งจันทร์และศูนย์นี่เป็นอสงไขยที่สามเรียกว่าวิวัตกัป แต่ความเกิดปรากฏขึ้นแห่งจันทร์และศูนย์ไปจนมหาเมฆหลามกัปอีกนี่เป็นอสงไขยที่สี่เรียกว่าวิวัตตายีกัป สี่อสงไขยนี้เป็นมหากัปหนึ่ง ความพินาศด้วยไฟและความตั้งขึ้นใหม่บัณฑิตพึงทราบโดยนัยดังกล่าวมาฉะนี้เป็นอันดับแรก ส่วนในสมัยที่กัปพินาศด้วยน้ำบัณฑิตพึงให้พิสดารตามในที่กล่าวในตอนก่อนว่าแรกทีเดียวมหาเมฆหลางกัปตั้งขึ้นดังนี้เป็นต้นนั่นเถิดแต่ความนี้เป็นความแปลกันมหาเมฆน้ำกรดที่เป็นตัวล้างกัปในอาโปสังวัตกัปนี้ตั้งขึ้น เปรียบได้กับศูนย์ดวงที่สองในเตโชสังวัตตนั้น มหาเมฆน้ำกรดนั้นแต่แรกก็ตกลงมาเป็นฝอยๆตกโดยหยาดน้ำใหญ่ตามลำดับยังแสงโกฏจักรวาลให้เต็ม สิ่งทั้งปวงมีแผ่นดินและภูเขาเป็นต้นที่น้ำกรดถูกแล้วถูกแล้วย่อมละลายไปน้ำลมทานไว้รอบ น้ำจับแต่แผ่นดินจนถึงชั้นทุติยฌานภูมิ มารยังพรหมโลกทั้งสามชั้นในทุติยฌานภูมินั้นให้ละลายแล้วหยุดจดชั้นสุภกิณหะ น้ำล้างกลับนั้นสิ่งที่นับว่าเป็นสังขารแม้สักอนูหนึ่งยังมีอยู่ตราบใดก็ยังไม่ระงับจากนั้น ต่อครอบงำสิ่งที่นับเป็นสังขารทั้งปวงอันถูกน้ำเหลวจึงระงับคือถึงซึ่งความเหือดหายไปโดยฉับพลัน อากาศเบื้องบนกับทั้งอากาศเบื้องล่างก็มืดมิดเป็นอันเดียวกันเลยตามที่เหลือทั้งปวงก็เช่นเดียวกับที่กล่าวแล้ว แต่ในอโปสังวตานี้โลกนับอภัสสรพรหมโลกเป็นต้นเกิดปรากฏขึ้นและสัตว์ทั้งหลายจุติจากชั้นสุภกิณหะเกิดในที่ต่างๆมีที่พรหมโลกชั้นอภัสสรเป็นต้นเท่านั้นในกัปสี่นั้นแต่มหาเมฆล้างกัปไปจนถึงน้ำกรดล้างกัปขาดนี่เป็นอสงไขยหนึ่งแต่น้ำกรดขาดจนถึงเกิดมหาเมฆก่อเกิดนี่เป็นอสงไขยที่สองแต่มหาเมฆก่อเกิดไปจนถึงความเกิดปรากฏขึ้นแห่งจันทรและศูนย์นี่เป็นอสงไขยที่สาม แต่ความเกิดปรากฏขึ้นแห่งจันทรและศูนย์ไปจนถึงมหาเมฆล้างกัปอีกนี่เป็นอสงไขยที่สี่ อสงไขยนี้เป็นมหากัปหนึ่ง ความพินาศด้วยน้ำและความตั้งขึ้นใหม่บัณฑิตพึงทราบโดยในดังกล่าวมาชนี้ ในสมัยที่กัปพินาศด้วยลมบัณฑิตพึงให้พิสดารตามในที่กล่าวในตอนแรกว่าแรกทีเดียว มหาเมฆล้างกัปตั้งขึ้นดังนี้เป็นต้นนั้นเถิดแต่ความนี้เป็นความแปลกกันลมตั้งขึ้นเพื่อทำลายกัปในวายโยสังวัตตานี้เปรียบได้กับศูนย์ดวงที่สอง ในเตโชสังวัตตานั้นลมนั้นแรกก็หอบเอาฝุ่นหยาบขึ้นไปตอนนั้นก็หอบเอาฝุ่นละเอียดทรายละเอียดทรายหยาบสิ่งที่เคืองขึ้นไปมีหินกรวดเป็นต้นดังนี้ไปจนหินก้อนขนาดเรือนยอดและต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นอยู่ในที่โคกขึ้นไป สิ่งเหล่านั้นขึ้นจากดินไปสู่ท้องฟ้าและไม่ตกลงมาอีกมันแหลกละเอียดสลายไปในฟ้านั่นเอง ลำดับนั้นลมตั้งขึ้นภายใต้มหาปฐพีพลิกแผ่นดินเอาล่างขึ้นบนแล้วซัดไปในอากาศ ที่ส่วนหนึ่งหนึ่งแห่งแผ่นดินประมาณหนึ่งร้อยโยชน์ก็มีประมาณสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยโยชน์ก็มี แตกออกแล้วถูกกำลังลมซัดขึ้นไป แหลกละเอียดสลายไปในอากาศเหมือนกันแม้ภูเขาจักรวาลแม้ภูเขาสิเนรุลมก็ยกขึ้นแล้วซัดไปในอากาศ มันกระทบกระแทกกันและกันแหลกละเอียดยับไปลมซึ่งทำวิมานของภูมิตกาเทวดาทั้งหลาย และวิมานของอากาศตกาเทวดาทั้งหลายให้พินาศไปโดยอุบายเดียวกันนั้น ทำกามาวจรเทวโลกหกชั้นให้พินาศแล้วทำแสงโกจักรวาลให้พินาศไปเขา จักรวาลกับเขาจักรวาลเขาหิมพานต์กับเขาหิมพานต์เขาสิเนรุกับเขาสิเนรุทั้งหลายในแสงโกจักรวาลนั้น กระทบกระแทกกันและกันแหลกละเอียดพินาศไปลมจับแต่แผ่นดินขึ้นไปจนถึงพรหมโลกตติยฌานภูมิยังพรหมโลกสามชั้นในตติยฌานภูมินั้นให้พินาศแล้วไปหยุดจดพรหมโลกชั้นเวหัพละ ลมนั้นทำสิ่งที่นับเป็นสังขารทั้งปวงให้สลายไปอย่างนี้แล้วตัวเองก็สลายไปด้วยอากาศเบื้องบนกับทั้งอากาศเบื้องล่างก็มืดมิดเป็นอันเดียวกันแล ธรรมที่เหลือทั้งปวงก็เช่นเดียวกับที่กล่าวแล้ว แต่ในวโยสังวตานี้โลกนับสุภกิณหพรหมโลกเป็นต้นเกิดปรากฏขึ้น และสัตว์ทั้งหลายจุติจากชั้นเวหัพละเกิดในที่ต่างๆมีที่พรหมโลกชั้นสุภกิณหะเป็นต้น ในกัปสี่นั้นแต่มหาเมฆหลางกัปไปจนถึงลมผลาญกัปขาดนี่เป็นอสงไขยหนึ่ง แต่ลมขาดไปจนถึงมหาเมฆก่อเกิดนี่เป็นอสงไขยที่สองแต่มหาเมฆก่อเกิดไปจนถึงความเกิดปรากฏขึ้นแห่งจันทร์และศูนย์นี่เป็นอสงไขยที่สาม แต่ความเกิดปรากฏขึ้นแห่งจันทร์และศูนย์ไปจนถึงมหาเมฆหลางกัปอีกนี่เป็นอสงไขยที่สี่สี่อสงไขยนี้เป็นมหากัปหนึ่งความพินาศด้วยลมและความตั้งขึ้นใหม่บัณฑิตพึงทราบโดยนัยดังกล่าวมาชนี้ ถามว่าโลกพินาศไปอย่างนั้นเพราะอะไรเป็นเหตุตอบว่าเพราะอกุศลมูลเป็นเหตุแท้จริงเมื่ออกุศลมูลทั้งหลายหนาขึ้นโลกจึงพินาศอย่างนั้นก็แลโลกนั้นเมื่อราคะหนามากกว่าย่อมพินาศด้วยไฟเมื่อโทสะหนามากกว่าย่อมพินาศด้วยน้ำ แต่อาจารย์ลางพวกกล่าวว่าเมื่อโทสะหนามากกว่าย่อมพินาศด้วยไฟเมื่อราคะหนามากกว่าย่อมพินาศด้วยน้ำ เมื่อโมหะหนามากกว่าย่อมพินาศด้วยลม และเมื่อพินาศอย่างนั้นเล่ามันพินาศด้วยไฟเจ็ดวาระติดต่อกันไปในวาระที่แปดจึงพินาศด้วยน้ำพินาศด้วยไฟเจ็ดวาระในวาระที่แปดพินาศด้วยน้ำอีกเล่าโดยนัยดังนี้ โลกเมื่อพินาศอย่างนั้นพินาศด้วยน้ำเจ็ดหนทุกวาระที่แปดแล้วพินาศด้วยไฟอีกเจ็ดวาระ โดยการเท่านี้เป็นอันล่วงไปถึงหกสิบสามกัป ในระหว่างหกสิบสามกัปนั้นลมซึ่งกันวาระที่จะพินาศด้วยน้ำอันมาถึงเข้าเสีย แล้วจึงได้ช่องทำลายเหล่าสุภกิณพรหมผู้มีกำหนดอายุหกสิบสี่กัปเต็ม ยังโลกให้พินาศได้